แอปพลิเคชัน Douyin หรือว่า TikTok ที่เป็นเวอร์ชันของประเทศจีนนะครับ เป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่แสดงวิดีโอคอนเทนต์ความยาว สิบห้าถึงหกสิบ วินาที ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก และอย่างที่หลายท่านคงจะเคยได้ยินนะครับว่ามีการไลฟ์สดขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มนี้ และสามารถขายของได้มหาศาล เป็นมูลค่าถึงหลายล้านจนถึงหลายร้อยล้านหยวน ภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียว จนกลายเป็นเครื่องมือการตลาดสำคัญสำหรับจีนในยุคนี้นะครับ ล่าสุดก็เพิ่งจะครองแชมป์แอปที่มีการใช้จ่ายผู้ใช้งานสูงที่สุดในโลก ถึงเดือนละ สามพันแปดร้อย ล้านบาท แต่ทว่าโต่ยินนั้นสามารถใช้ได้เฉพาะในประเทศจีนนะครับ ไม่สามารถเปิดบัญชีใช้งานนอกประเทศได้ กรณีเดียวกัน TikTok ซึ่งเป็นแอปคู่ขนานกันก็ใช้เฉพาะนอกประเทศจีนเท่านั้น หลายสินค้าของไทยนะครับไปขายดีในตลาดจีน ล้วนใช้ช่องทางโต่ยินทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นมาม่า ปันปุริ เถ้าแก่น้อย เดนทิสเต้ และมิสทีน เพราะข้อดีที่มี button ให้สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ทันทีภายในแอป ก็เลยทำให้สะดวก และมีการจับจ่ายจำนวนมาก ซึ่งก็เลยทำให้หลาย ๆ แบรนด์นะครับใช้ เค โอ แอล หรือว่า Influencer มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของตนเอง ซึ่งมีคนติดตามมาก ๆ และผู้ที่เหมาะกับสินค้าแต่ละชนิด คุณหลุยแซ่กัวหรือว่าคุณจีจี้นะครับ เธอเป็นนักธุรกิจชาวจีนที่มาอยู่เมืองไทยตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันนั้นเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเจรนายเอนเตอร์เทนเมนต์และก็บริษัท Black Gold Entertainment นะครับ เรียกว่าเป็น เอ็ม ซี เอ็น ที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของทั้งสองชาติมาอย่างยาวนาน ปรับตัวจากที่เดิมเป็นคนทำสื่อดั้งเดิมนะครับ มีทั้งนิตยสาร หนังสือพิมพ์ รายการทีวี ซึ่งมีการเผยแพร่สำหรับชาวจีนในไทยมาอย่างยาวนาน ทุกวันนี้ก็หันมาเจาะตลาดสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะผ่านโต่ยินนี้นะครับ จนกลายเป็น เอ็ม ซี เอ็น ผู้บริหารวิดีโอคอนเทนต์หลัก สื่อกลางรายเดียว และเป็นเบื้องหลังการนำแบรนด์ไทยไปแจ้งเกิด และนำคนไทยไปโกอินเตอร์ สร้างรายได้จากโลกออนไลน์มูลค่ามหาศาลในประเทศจีน
ตอนนี้แบรนด์ไทยก็เริ่มจะสนใจว่าการใช้ เค โอ แอล หรือว่า TikToker ในโต่ยินที่ที่ในการ พี อาร์ เนี่ยจะมีผล แต่ เค โอ แอล ที่จีนมีเยอะมาก แล้วก็เขาก็เหมือนแปลงเลยว่าจะไม่รู้จะไปติดต่อที่ที่ใคร แล้วใครจะมีผลหรือว่าจะจะเหมาะกับทางสินค้าของเขา แต่ก่อนนั้นยังไม่มีเน็ตไอดอลไทยที่ไปดังที่จีนเป็นจริงเป็นจังเนี่ยแล้วเพื่อให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยได้ ทางเราครั้งนี้เนี่ยที่จะปั้นเน็ตไอดอลไทยให้ไปดังที่จีน มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ให้คนไทยและโปรโมทสินค้าไทย แล้วเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือมากที่สุด
เธอก็ได้ชี้ข้อดีสำคัญเลยนะครับ ก็คือความได้ผลของการสื่อสารที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย เห็นผลชัด ทั้งง่ายกว่า แถมยังใช้งบที่น้อยกว่า
ถ้าเป็นการที่ไปลงลงโฆษณาที่ประเทศจีนเลยเนี่ยมันจะต้องใช้เงินแพงมาก ต้องใช้ budget เยอะมากเท่ากับว่าละลายเกลือในแม่น้ำถ้าเป็นคนที่ทำไม่เป็นค่ะแต่ถ้าทางเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนด budget ให้ลูกค้าได้ให้ในช่องทางที่มีผลประสิทธิภาพดีที่สุด create content ร่วมกับ เค โอ แอล ให้กับทางลูกค้าตามแคมเปญของลูกค้า แล้วก็มาเลือกดูว่าจะลงในช่องทางไหนจะเป็นช่องทาง Douyin หรือเวยปัวหรือ WeChat พวกไควโฉไอฉีอีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโซเชียลมีเดียจีนค่ะหลังจากนี้แล้วเราก็มามอนิเตอร์อยู่ว่าไอสิ่งที่เราลงไปเนี่ยได้ผลตามที่เราคาดไหมหรือ เค โอ แอล เขาได้โพสต์ตามที่เราต้องการหรือเปล่าตามวันเวลาช่วงอะไรต่างๆนะคะตามที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วก็ทำ report ให้กับทางลูกค้าเพราะฉะนั้นมาที่เราเนี่ยลูกค้าจะไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาไม่เข้าใจตลาดจีนหรือว่าเขาไม่เข้าไม่รู้คนจีน ไม่รู้ภาษาจีนแล้วไม่รู้จะไปเลือกใครคือทุกอย่างมาจบที่เราแล้วเราทำ solution ให้
นั่นคือมุมของแบรนด์และธุรกิจนะครับที่จะไปตลาดจีน ส่วนเราๆคุณผู้ชม คนทั่วไป คุณจีจี้เขาก็ได้มีการจัดการประกวดดาว ติ๊กต็อก ผ่านโต่ยินเพื่อไปแจ้งเกิด เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในจีนเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นเวทีเดียวเหมือนกับเป็นทางลัดไปสู่การสร้างชื่อเสียง และก็การหารายได้ที่ตามมา เชื่อหรือไม่ครับว่า เค โอ แอล ชาวจีนหลายรายนั้น หาเงินได้มากกว่านักแสดงดังๆในประเทศจีนแล้วด้วยซ้ำ หรืออย่างวันนี้นะครับก็มีตัวอย่างผู้เข้าประกวดผ่านรอบ สิบ คนสุดท้าย ซึ่งตอนนี้เธอก็มีผู้ติดตามหลากหลายล้านคนแล้ว บางคลิปยอดผู้ชมสูงถึง แปด ล้านครั้ง และเริ่มมีรายได้ขณะที่ยังไม่ตัดสินผลเลยนะครับ ก็สามารถรับเงินหลักแสนต่อเดือนไปอย่างสบายๆ และแถมทั้ง สิบ คนที่เข้ารอบก็ยังได้เซ็นสัญญา มีต้นสังกัด มีการดูแล มีการจัดการ แล้วก็หาโฆษณามาให้ แม้ว่าการประกวดจะจัดไปแล้วนะครับ แต่คุณจีจี้ก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจมาพูดคุยกันได้ รวมทั้งประกวดในปีต่อไป คำแนะนำสำหรับเทรนด์โต่ยินตอนนี้นะครับ เขาก็จะนิยมแนวน่ารักสดใส ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง กำลังเป็นที่ต้องการและมีโอกาสแจ้งเกิดที่มากกว่า
เน็ตไอดอลที่มีลักษณะเอ่อ segment ของ follower หลากหลาย หลากหลายเพศ และวัยเนี่ยจะทำให้เขาเป็นตัวเลือกให้กับทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือเหมือนเป็นเนื้อหอมมากกว่าค่ะเพราะว่าเขาสามารถที่จะรับได้หลายๆหลายๆแบบหลายๆอย่างแล้วที่มี character หรือว่าบุคลิกที่ดูดีไม่ว่าจะเป็นน่ารักคิคุสวยใสก็จะดีกว่าที่ออกมาแนวตลกเพราะว่าแนวตลกเนี่ยบางบางแบรนด์เขาก็จะกังวลอยู่ว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเสียเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นทางบวกคอนเทนต์ที่สื่อออกไปก็ควรจะเป็นไอเดียหรือหรือหรือความคิดที่เป็นทางบวก ค่ะ
และไม่ต้องกังวลนะครับว่าอายุเราจะมากไปไหมเพราะว่าเปิดรับทุกวัยนะครับโดยผู้ใช้งานในจีนที่มีหลากหลายจนถึงคนทำงานหรือคนสูงวัย แน่นอนครับว่าไม่ต้องเดินทางไปจีนก็สามารถหารายได้จากจีนได้ผ่านโลกออนไลน์ และคนไทยนั้นก็นับว่าโชคดีนะครับที่ถือว่าเราเป็นชาติที่เนื้อหอมในแดนมังกรเป็นที่สนใจชื่นชอบประเทศไทยเป็นทุนอยู่แล้วก็นับว่าแพลตฟอร์มของคุณจีจี้ที่เป็นสื่อกลางนั้น win-win ทั้งคนธรรมดาทั่วไปและก็แบรนด์สู่การโกอินเตอร์สร้างรายได้มหาศาลในตลาดจีนและน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดละครับ สินชัยพงษ์พนิษฐ์ถ่ายภาพรัตภูมินินสิริรายงาน